สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bacon Remix Channel นะครับ เราอยู่กับ Yena full damage นะครับผม Yena สาย damage นั่นแหละไปดู item กันดีกว่านะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราจะออกลองกินุสมาครับล็อกชิลหรือว่าลองกินุสเกาะสะท้อน ทอยล็อกชิลดาบ200เกาะเกิดสาย fighter อะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราไม่ได้ออกวันนี้เราไม่ได้เล่นสาย fighter นะครับเนื่องจากว่าหลังๆเนี่ย Yena เขาเนี่ยนิยมเล่น damage นะครับผมไปดู item กันดีกว่าครับ Broken Spear นะครับปกติแล้วเราออกลองกินุสใช่ไหมแต่ Broken Spear ออกมาชิ้นแรกแรงกว่าเยอะมากความรู้สึกคือแรงกว่าเยอะมาก ชิ้นต่อไปครับ Spear of Longinus ครับเราก็ยังไม่ได้ทิ้ง Spear of Longinus ไปเท่ากับว่าลด cooldown ของเราก็ยังมีอยู่นะครับเกาะสะท้อนนะครับผมสมมุติถ้าผมเจอตัวตัด heal ใช่ป่ะสมมตินะผมเจอตัวตัด heal ผมจะขึ้นอย่างนี้มาเลยปั๊บอย่างนี้ถ้าเจอตัวตัด heal นะเช่นลิปโป้ปลาไหลไอริฟอเรนติโนหยานอะไรอย่างนี้ที่เกี่ยวกับตัด heal อะครับที่เราจะเป็นจะต้องใช้ตัด heal อะถ้าเราไม่ตัด heal เขาเนี่ยเขาจะสวนเราได้2ชิ้นสุดท้ายเนี่ยผมจะห้อยแทงไว้2ชิ้นนะครับเพราะว่าออกแค่นี้เนี่ย damage มันพอแล้วครับ damage มันเกินแล้วครับแทงก็ตายครับชุดเดียวแทงก็ตายพลังแฝงปกติแล้วเราจะเอาผีเสื้อมาเล่นแทงเอาผีเสื้อมาถ้าเราเล่นเป็นสาย damage นะครับผมแนะนำให้เอา Curse of Death มานะครับผมทุกอย่างเป็น damage หมดเลยสีเหลืองก็ยังเป็น damage นะครับมาเอามาช่วยทำ damage นะครับผมไปดู rune กันดีกว่าใช้เป็นเจาะเกาะร้อยนะครับตรงกลางเนี่ยเป็น Assassinate นะครับผมคือเราไม่เอาตีเร็วเลยครับเราแบบชุดเดียวปึ๊บปึ๊บหาย spell ก็คือใช้เป็น Flicker นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่า Yena damage แบบมันแรงเวอร์ขนาดไหนสามารถเล่นได้ทุก rank เลยนะครับไปรับชมคลิปกันครับ Yena ของ patch เก่าๆก่อนๆเนี่ยเขาก็จะออก Longinus Lock Shield Shield of the Lost อะไรอย่างนี้ไปเป็นแบบว่ากึ่งแทงนะครับแล้วก็หลังๆเนี่ยเขาก็เริ่มจะมาเป็น full damage เลยนะครับ Yena แบบ pure damage เลยนะครับก็คือชุดเดียวตายเป็นพวก Broken อะไรเงี้ยอย่างที่ item ผมบอกไปสไตล์การเล่นก็จะต่างกันนะครับจริงๆแล้ว Yena เนี่ยมันเล่นได้หลากหลายเล่นแทงก็ได้ fighter ก็ได้ assassin ก็ได้นะครับแต่วันนี้เราจะมาเล่นแบบ assassin โอ้ชิลผมว่าต้องเอาตัด heal นะเพราะว่าเจอไอริ แบบว่าเขาบ้าพลังสวนเรามาอะไรเงี้ยเขาจะได้แบบไม่มีเวทสวนเราต้องอัดเรื่องมากัน เจอไอริเหรอถ้าหลบดาวใจได้เราก็ win แบบ easy แล้วครับเอ๊บจูเข้าไป ตีหนึ่งจูเข้าไปลาคลิป ปั๊บ ปั๊บลาคลิป เอ๊ะไม่ได้ ยังหลบดาวใจเขาอยู่นะ คลิปไม่ได้ปึ๊บไอ้ไอริไม่อยู่
We will create a new world with our own hands.
ทันเหรอไอริทันเห รอ โอ้ยโอเคไม่ทัน คีร่าจบล่างนะครับแล้วข้างกลางจะได้ first blood ไหม first เปล่าไม่ใช่พวกเรานี่ หลบดาวใจหลบดาวใจแล้วพุ่งใส่เลย
หายหมดตอนตรงกลางอะ
ถ้าหลบดาวกระจายได้เขาจะเจ็บกว่านี้ไงเขาจะฟันเราไม่ได้ ตรงกลางหายหมดด้วย
Afford.
โอเคจบเลนก่อน
An ally has been defeated.
เรามามัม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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้าย ขอโทษได้ไหมล่ะ วับ ตบตบตบ หลบดาวกระจายให้ได้ โอเค แล้วก็ตอดมันอุ้ยเอลิไม่มีอันติครับโดนกลางทางแน่อย่างนี้
An enemy has been defeated.
ไปเร็วจู้ เชยโดนว่ะ ปึ๊บโอ้โห ไอ้ไม่เหยียบโดนผม
Everyone has a weakness.
ไปแล้วจู้ตัดเวฟเราจะได้เดินเกมก่อน คีร่าแถวนี้
Trust.
หูหายเลยอ่ะยังไม่ได้กดอันติเลยนะ
Defeated an enemy.
รอ
An enemy has been defeated. Double kill.
ไอ้ลิต้องอันติเราค่อยๆเล่น เคลียร์เราไปบนเลยครับอย่างนี้ ผมว่าตรงกลางได้แล้วแล้วผมจะออกเป็น
Your team has destroyed a tower.
ลองกินุส เช่นต่อไปนะครับบล็อกเคนลองกินุส เอาปล่อยเพื่อนเราดะเลสไปครับเราเอาป้อม สไตล์การเล่นเราจะแบบออกแนว assassin เลยครับ
Enemy has been defeated.
เราก็จะแบบค่อยๆดูเชิงดูเชิงดูเชิงไปเรื่อยๆจนเพื่อนตายห่า <laughs> ทำอะไรไม่ได้ วูบ เอางงไอ้แรงมาก ไอ้ skill ผมแรงมาก ผมว่าชุดเดียวตายไอ้เนี่ย
Enemy has been defeated.
<laughs> รุนแรงเหลือเกิน skill โดนนิดโดนหน่อยมันแรงไปหมดทุก skill อะ
For the worst.
เฮ้ยไปจับมัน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  มึงโดนแน่อู้
Pay attention to Slayer Lane.
วับ ดีลีท
Ultimate. Our Slayer Lane tower is under attack.
หลังเข้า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 
Our middle lane tower is under attack.
วึบหาย หายทั้งทีมครับท่านผู้ชม เดี๋ยว U A E U A U A ผมดักเส้นนี้ดีกว่า เส้นนี้มันต้องเช็คไงนี่ไงนี่ไง วึบหายหาย
Onward.
ว้าย เงี้ยกระดูก วืบ ปับปับ หาย
There is no place here for you.
แรงจัด assassin Yena นายก็เป็นได้นะ
I need backup.
ผมเคลียร์อีก wave หนึ่งดีกว่าอุ้ยมีเรื่องหลังบ้านให้เก็บด้วย ไม่ต้องกลับบ้าน
Let me get the buff.
ไปเก็บเรื่องหลังป้อมแป๊บนึงครับวัยรุ่น ปกติผมจะออกดาบ200นะครับแต่นี้มีไอริก็จะออกตัดฮิวคือมีตัวให้ตัดฮิวผมจะออกตัดฮิวเลยไม่งั้นมันจะแบบดูดเลือดสวนเราแล้วเราเอามันไม่ตาย
Your team has destroyed a tower.
damage เราเหลือแหละแต่ผมไม่อยากใช้เวลาในการทำ damage อะ จะเชียร์เก็บเลือดหลังป้อมเหรอ
An ally has been defeated.
มันหมดปะวะ เดินไปจับแม่งดื้อๆเลย
Trust is a luxury we can't afford.
Object อะดีสุดละ ต้นไม้ บนอะกูไปเอาบนนะกูไปเอาบน
Always.
กูมาแล้วไอ้เจมส์ บับ
Legendary!
อุ้ยไอ้ทำอะไรก็แรงไปหมดเลยว่ะ ไอ้ skill ไหนก็แรง แต่เราเล่นแบบ assassin นะอย่าลืมนะเราเป็น assassin นะครับ สวย โดนเอเลเตอร์กูจับไปดิ
An enemy has been defeated.
กูมาแล้วจู
Your team has destroyed a tower.
เช่ยูเอแม่งไกลว่ะ
Double kill.
เย้ย เอามันได้นะกูแบบชุดเดียวหายเลยอะ มีฟิกปะล่ะ
ไม่มีฟิกจับมาดิ
Your team has destroyed a tower.
Everyone has a weakness.
แต่มันต้องเดินทางนี้อยู่แล้วเอเลี่ยมันเป็นเทียไม่รู้มันต้องเดินเสี่ยง
For the cause.
ไอ้นี่อะไรเนี่ยฮะอะไรเป็นไรฮะ
An enemy has been defeated.
มันอึดหรืออะไรหรืออยากลองอยากวัดเลือดวัดหนองหรืออะไร เอาตัวนี้ไปมังกร พี่มาแล้วน้องเอาซื้อเลือดดีกว่า
We will create a new world with our own hands.
อุ้ยเจมโดนอะไรอ่ะนักสู้ระยะไกลหรอ
ยูเอะ
ว้าย เล่นแรงนะครับเรา ผมจะเล่นช้าเห็นป่ะผมจะแบบไม่ค่อยเปิดอะไรอย่างเงี้ย ตายหาแล้วกู ใจเย็นใจเย็นเราเล่นใจเย็นเลยเขาเนี่ยเป็นตัว skill ระยะ ไกลหมดเลยครับไอริยูเอไวโอเลตดังนั้นเราต้องค่อยๆเล่นครับ
Everyone has a weakness.
เดี๋ยวเราตัวแทงเปิดให้ ไอริเล่นไอริเล่น skill แล้วเราจะอึดขึ้นนะครับผมก็เลย skill โดนยีไอคีร่าเหยียบ
An enemy has been
หายหมดทั้งแผงอ่ะเฮ้ยอึดขึ้นเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันจะ
Your team has
เอ้ยเอ้ยกูจะตายเอ้ยเอ้ยวัยรุ่นเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจมีฟิกไหมน้อง
ไม่มีพี่ แต่ว่ามันสวบนะ
นั่นแหละนั่นแหละมึงไปก่อนเลยมึงเลือดเยอะเอ้ยไอ้ลิก็ได้ ไอ้เจมส์อะเอ้า
ไม่มีจ้าพรุ่งนี้
โอ้โห มึงไม่บอกอ่ะไม่มีจับ
พี่ถามว่าแค่มีฟิกไหมพี่ไม่ได้ถามว่ามีจับไหม
ก็จับมากูดาวไวอ่ะกูคิดว่ามี บ้านใครร้อนบ้างวะกลัวพัดลมจ่อกูเหมือนกูเป่าลมร้อนฮะ
ก็น่าจะทั่วไทยนะ
ใช่หรอเออน่าสงสัยนี่มันหน้าหนาวหรือเปล่า หิมะคริสต์มาสหน้าหนาว
หมดแล้วหมดแล้วมีแค่2 วันหน้าหนาวอ่ะ
อ่ะ ว่ากูยังไม่หนาวเลยหมดแล้ว <laughs> สองวันไหนกัน อ๋อหน้าหนาวคือไม่ร้อนใช่ไหม
Minaho
ใช่มันจะมีวัน
ไม่ใช่
Nothaharin Ivaubanen.
ที่ไม่ร้อนอยู่2 วันนะ
หน้าไม่ใช่หน้าหนาวอุ้ยวันนี้หนาวจังไม่ใช่วันนั้นวันที่ไม่ร้อน
Defeated.
ไปหมดแล้วไอ้เหี้ยประเทศกู ใครชอบอาบแดดนี่โอ้โหขำกันทั้งวัน อ่ะดูความแรงอ่ะ ดูความแรงอ่ะ <laughs>
Cross. Yes.
เฮ้ยรอจับ วูบ สูบ
Defeated an enemy.
เรียบร้อยครับผมไอสำหรับ Yena full damage นะครับผม Broken Spear เห็นความแรงของมันปะ มันแรงกว่าลองกินุสทั้งที่แบบแม่งเป็น item เจาะเกราะเหมือนกันน่ะแล้วความแรงกับ damage ไม่ได้ต่างกันนิดนึงเลย แต่ก็อย่างว่าแหละคือ Broken Spear มันเจาะเลยไงแต่ลองกินุสมันต้องค่อยๆเจาะ Yena นะครับเอาไปลองเล่นกันได้นะครับสามารถเล่นใน rank ไหนก็ได้ rank สูง Yena ก็เล่นได้นะครับผมสกอร์ 13-2 13-2 นะครับ damage ไม่ได้เยอะมากนะครับคือเราไม่ได้ทำ damage ต่อเนื่องนะครับเราทำแบบว่าสไตล์การเล่นของเราคือแบบเป็น assassin เลยอะ mindset คุณต้องเป็น assassin อะดักพุ่มเข้าช้าทำจังหวะแบบ ฉาบฉวยอะแต่เวลาเราทำ damage อะข้อดีของ Yena มันคือ Yena damage คือเราทำ damage เป็นหมู่ อยู่3คนก็โดน3คนตาย3คนอยู่4คนก็ตาย4คนอยู่5คนก็ตาย5คนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ